ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเก้าเล่าสิบค่ะ งานนี้บิ๊กโจ๊กออกโรงอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกว่าบิ๊กโจ๊กนะคะมายื่นเอกสารเพิ่มนะคะพร้อมกับฟ้องบิ๊กต่ายแล้วก็บิ๊กอีกหลายๆคนนะคะที่กลั่นแกล้งตนนั่นเองค่ะทำให้หลุดพ้นสภาพตำรวจนั่นเองค่ะทุกคนค่ะแล้วก็มีหลักฐานต่างๆในการซื้อขายตำแหน่งนั่นเองค่ะงานนี้ต้องบอกว่าบิ๊กโจ๊กนะคะไม่นิ่งนอนเฉยแน่ๆถ้าทำตัวเองจมคนอื่นที่ทำผิดชั่วๆจริงๆก็ต้องจมด้วยเช่นกันค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปสัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กกันได้เลยค่ะ
วันนี้ กรรมแรกก่อนนะ อันนี้คดีหนึ่ง ที่ผมฟ้องผบตรกิจรัตน์ นะคนเดียวก่อนแต่เดี๋ยวจะมีตามมาอีก เป็นระลอกระลอกนะครับนะตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการ ทำคำฟ้องอยู่นะฮะ คืออย่างนี้ เวลาใครถูกดำเนินคดีอาญาเนี่ยนะครับนะมันตั้งตัวไม่ทันเพราะว่าที่ผ่านมาเราเอาแต่เวลาไปทำงานนะให้ประชาชนให้แผ่นดินนะพออยู่เจอ ใช้ว่าเจออะไรรอบกัดอะนะเออนะครับเราก็ตั้งหลักไม่ทันไม่รู้เอ๊ะมันทำยังไงวะถึงไม่ออกหมายจับผมทำยังไงถึงไป ดำเนินคดีผมนะไม่รู้ว่าไปทำอย่างไรนะครับนะเออนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับนะเอ่อผมก็จึงเอ่อรวบรวมข้อมูลอยู่ ปีกว่านะครับวันนี้ก็ได้ครบก็จึงนำมายื่นฟ้องผบตรในคดีแรกก่อน เราจะเห็นได้ว่าผบตรกิจรัตน์นะครับเป็นผบตรก็เป็นไปแล้ว นะครับนะวันนี้มันควรต้องหยุดต้องหย่อนแล้วนะก็ยังมาเล่นงานผมอีกในเรื่องคดีข้อสอบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอ่าเราจะเห็นได้ว่าข้อสอบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผบตรได้ออกคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนวินัยผมอ่านะครับอ่าทั้งที่ ผมเนี่ยไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา ผมอธิบายให้ฟังว่าการจะตั้งกรรมการสืบสวนวินัยใครได้หรือตั้งกรรมการสอบสวนวินัยใครได้เนี่ยมันจะต้องมีมูลจากอาญา ไม่ใช่อยู่ๆตำรวจคนไหนจะมานึกจะตั้งเขาก็ตั้งเลยไม่ใช่อ่าอันนี้ท่านมีอำนาจตั้งแต่ท่านใช้อำนาจ เกินกว่าขอบของกฎหมายไม่ได้นะครับนะเห็นไหมครับคดีข้อสอบจุฬาลงกรณ์นะครับตั้งผบตรกิจรัตน์ออกคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงผม นะสืบสวนวินัยนะสืบสวนวินัยแล้วก็ มาต่อมามาพบว่าอะไรครับ พบว่าเอ่อเอ่อผมเนี่ยไม่มีกรณีต้องหาคดีอาญา เอ่อทั้งที่อะไรครับผบตรเนี่ยทราบอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าผมเนี่ยไม่มีกรณีถูกดำเนินคดีอาญาจากกองบัญชาการไซเบอร์ นะครับ นะก็เลยเอ่อ พอต่อมาก็รู้ว่าพลาดพลาดก็ไปออกคำสั่งใหม่นะครับนะ แก้ไขเปลี่ยนจากชื่อผมเอาชื่อผมออกนะครับ แต่หารู้ไหมว่าผบตรได้มีการเผยแพร่คำสั่งต่างๆนะไปยังคณะกรรมการไปหมดแล้วนะครับนะแล้วรวมถึง ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไปหมดแล้วซึ่งส่วนนี้ผมก็ฟ้อง หมิ่นประมาทผบตรกิจรัตน์และฟ้องทั้งหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา สอง คดีด้วยกันนะที่ศาลอาญากรุงเทพใต้อันนี้นะฮะหมิ่นประมาท วันนี้ ในเรื่องข้อสอบ ประเด็นไหนที่ผมมาฟ้องอาญาทุจริต ประเด็นสำคัญก็คือว่า ตามพรบตำรวจมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะ ข้าราชการตำรวจที่ถูกออกราชการนะหรือให้ออกหรือพ้นสภาพต่างๆนะ จะต้องตั้งกรรมการ สอบสวนวินัยร้ายแรง นะเท่านั้นแต่ต้องภายในหนึ่งปีนะครับ อของผมเนี่ย สื่อมวลชนดูนะครับผมถูกออกวันที่สิบแปดเมษายนนะ ก็พยายามอะไรครับพยายามจะหาเรื่องตั้งกรรมการผมให้ได้ จนมาตั้งกรรมการผมวันที่สิบเจ็ดเมษายนซึ่งเป็นวันสุดท้าย นะของครบหนึ่งปี แต่อะไรครับแต่ไปตั้งสืบสวนข้อเท็จจริง นะทั้งที่ตนเองเป็นผบตรรู้พรบตำรวจดีอยู่แล้วว่าไปตั้งสืบสวนข้อเท็จจริงไม่ได้มันต้องตั้งสอบสวนวินัยร้ายแรงได้อย่างเดียว นะครับอ่าก็พยายามอ่าหาวิธีการตั้งกรรมการผมให้ได้เพราะเผื่อเอาไว้ เผื่อเอาไว้ว่าอ่าเดี๋ยวผมได้กลับมาก็จะเอาเรื่องนี้เล่นงานผมให้ออกอีกรอบหนึ่ง นะครับอ่าทั้งที่ท่านเป็นผบตรไปแล้วก็ควรจะหยุดจะหย่อนได้แล้วก็ยังมา กลั่นแกล้งผมอีกนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะมีอำนาจหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานนะแต่ใช้อำนาจโดยทุจริตนะกลั่นแกล้งผมนะครับเพราะฉะนั้น เเป็นผบตรจะอ้างไม่รู้ไม่ได้เพราะอะไรตนเองเป็นคนเซ็น จะโยนให้เจ้าที่ไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมไม่มีฟ้องลูกน้อง ฟ้องผบตรเพียงคนเดียวนะไม่มีฟ้องเด็กฟ้องเด็กไม่เอานะครับนะเพราะเด็กไม่รู้เรื่องหรอกนะครับนะ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับนะเราจะเห็นนะครับเปรียบเทียบผมกับผบตรต่อศักดิ์ เห็นไหมครับมีการดึงเรื่องไม่ตั้งกรรมการวินัยผบตรต่อศักดิ์จนเลยหนึ่งปีละ กรตรชี้มูลอย่างไรก็ตั้งไม่ได้ละเพราะมันเลยหนึ่งปี แต่กับผมเนี่ย นะตั้งเรื่องเว็บพนันแล้วก็ยังมาหาเรื่องตั้งข้อสอบอีกเห็นไหมครับแต่ทีผบตรต่อศักดิ์นะเอ่อเรื่องเว็บพนันก็ยังไม่ตั้งเลย นะทั้งที่มันควรต้องตั้งตั้งแต่ ถูกกล่าวหาที่เตาปูนแล้วใช่ไหมครับแต่นี้กรตรชี้มูลนะ ก็ ประวิงเวลาไม่ตั้งนะครับเห็นไหมครับมันเป็นการดำเนินการที่ สามสี่ มาตรฐานนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้โอเคเรื่องผบตรต่อศักดิ์ก็ว่าไปแต่ในส่วนเรื่องของผมเมื่อผมเสียหายนะอ่าผมถูกการใช้อำนาจของผบตรโดยไม่ชอบผมก็ต้องรักษาสิทธิ์นะก็ต้องมายื่นฟ้อง ต่อศาลอาญา ต่อศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ จากนี้ต่อไปก็จะไล่เรียงไป เป็นกำกำนะใครผิดก็ต้องขออนุญาตฟ้องห้ามว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่านะความจริงมันก็ถูกเปิดเผยไปเรื่อยนะเวรกรรมมันก็จะมีจริงนะครับนะไอการสอบสวนการดำเนินคดีผิดถูกว่าไปอย่างนะครับแต่มันต้องทำโดยถูกต้องทำโดย หลักนิติธรรมนะครับนะเพราะฉะนั้น ส่วนนี้ก็ต้องกราบเรียนว่านะเสร็จจากนี้ไปแล้วนะวันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญผมจะไม่ได้ไปเพราะว่าเวลามันไม่ทันนะครับก็ศาลรัฐธรรมนูญผมอาจจะเลื่อนไปอาทิตย์หน้านะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวที่กรรมาธิการนะครับนะพอเริ่มบ่ายโมงเดี๋ยวนะครับเริ่มบ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายโมงไม่แน่ใจนะครับ นะเพราะฉะนั้นกรรมาธิการก็คงใช้เวลา นานพอสมควรนะครับในวันนี้นะครับนะก็สื่อมวลชนก็ติดตามนะครับนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนะในวันนี้ในในพรุ่งนี้เช้าก็จะลงไปหาดใหญ่นะครับนะไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอีกส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะว่าทราบว่าวันนี้ จากการติดตามสถานการณ์ทราบว่ามีศพ เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับนะจากการ ที่รัฐบาลไม่ได้มีมาตรการชัดเจนนะครับนะแล้วผมก็ต้องกราบเรียนต่อว่า เป็นเรื่องที่ผมเศร้าใจที่สุดนะครับนะเพราะว่าในฐานะที่รู้จักท่านนายกอนุทินมายาวนานนะครับนะ เอ่อเป็นสิบปีก็ว่าได้นะครับแต่ท่านกลับโยนภาระทั้งหมดเนี่ยให้กับผบสสนะครับความจริงแล้วท่านต้องลงไปเป็นผู้จัดการเหตุการณ์เองนะครับเพราะท่านคือนายกรัฐมนตรีที่ควบคุมทั้งกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้ากระทรวงกระทรวงมหาดไทยแต่ท่านกลับโยนภาระทั้งหมดเนี่ย ให้ผบสส ผมถามคำเดียวว่าผบสสจะไปสั่งอะไรใครได้นะครับเพราะว่าอะไรครับผบสสก็ไม่ใช่เจ้ากระทรวงมหาดไทยนะครับนะแน่นอนมีมติครม.ก็จริงแต่ท่านจะไปรู้จักอธิบดีกรมนู้นกรมนี้ได้อย่างไรเราต้องพูดเรื่องจริงกันนะวันนี้ผมเข้าใจนายกว่าท่านไม่กล้า ลงไปเป็นผบเหตุการณ์นะเพราะท่านกลัวว่าเดี๋ยวท่านแก้ไม่เป็นแก้ไม่ถูกแล้วก็จะซวยนะแต่วันนี้ ท่าน ท่านยิ่งกว่าเดือดร้อนอีกนะเพราะว่าท่านกำลังทำคนตาย ทั้งบ้านผมทั้งหาดใหญ่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ท่านต้องกระทำคือท่านต้องลงไปบัญชาการเองเป็นผบเหตุการณ์เองแสดงภาวะผู้นำเองนะครับนะให้เพราะท่านสามารถสั่งอธิบดีกรมกองต่างได้เอาผบสสไปเนี่ยนะผบสสเขาไม่สามารถให้คุณให้โทษ อธิบดีกรมบรรเทาสาธารณภัยได้นะไปสั่งปลดสั่งย้ายไม่ได้ใครจะไป ทำอะไรที่มันเต็มที่ล่ะนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเห็นแล้วก็เศร้าใจนะครับวันนี้ที่บ้านผมหนึ่ง ตั้งแต่เกิดเหตุนะประมาณประเมินสถานการณ์น้ำก็ไม่มีนะภาครัฐก็ไม่มีนะผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละนะปีที่แล้วยังมีตั้ง ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าปีนี้ก็ไม่มีนะจนถึงวันนี้ ศูนย์ปฏิบัติการภาวะวิกฤตก็ไม่มีนะประชาชนก็ต้องช่วยกันเองนะครับผมก็เห็นแล้วผมก็เสียใจนะครับนะส่วนผมลงไปก็นำน้ำไปมอบให้สี่แสนขวดมันก็เป็นแค่เสี้ยวเดียวนะ เพราะว่าวันนี้ถ้าผมเป็นนายกก็ต้องพูดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับถ้าผมเป็นนายกเนี่ยนะ ผมไม่ต้องลงไปก็ได้แต่ผมนั่งบัญชาการอยู่ทำเนียบเนี่ยแหละนะ แล้วก็ บอกประชาชนเลยว่าจะอยู่อีสานเหนือ ตกออกนะใครมีเจ็ตสกี เอาลงไปสงขลาเลยแล้วค่าขนย้ายค่าใช้จ่ายจัดการให้หมด นะแล้วพอไปถึงสงขลาให้ไปพบใคร ไปพบ ไปพบอธิบดีกรมบรรเทาสาธารณภัยหรือไปพบผู้ว่านะ แล้วก็ จัดที่พงที่พักให้เขานะจัดอาหารการกินให้เขาสี่มื้อนะที่พักให้เขาแล้วพวกนี้เขาก็จะทำงานนะเจ็ตสกีผมว่ารวบรวมทั้งแผ่นดินเนี่ยนะได้ต้องมีพันลำนะครับนะวันนี้หลายที่เขาอยากเอาลงไปแต่เขาไม่มีตังค์อ่ะไม่รู้จะเอาลงไปยังไงแล้วไม่รู้ลงไปจะเจอใครสองนะครับ เอ่อเอ่อโดรนเนี่ยเรียกระดมทั้งประเทศเลย น้องๆหนูๆใครเอาไปลงไปไปเจอใครเจอที่ดีกรมบรรเทาสาธารณภัยหรือผู้ว่านะจัดที่พงที่พักให้เขาน้ำดื่มให้เขาคนไหนเอ่อไม่มีสตังค์นะเป็นคนทำงานหาเช้ากินค่ำ จัดเบี้ยเลี้ยงให้เขานะคนไหนรวยอยู่แล้วบอกไม่ต้องช่วยฟรีก็ว่าไปนะเอ่ออันนี้ระดมโดรนนะรถ คอนวอยหรือรถไม่ใช่คอนวอยรถยกสูงนะระดมไปสักพันคันเนี่ยผมมองว่าพอพอมันมี unity เดียวกันนะครับนะภาคเอกชนจะช่วยภาครัฐได้มากนะแต่นี้นายกก็ไม่สั่งการท่านบอกว่าท่านลงไปยืนผัดข้าวยืนอยู่เก้าชั่วโมงสั่งงานมันไม่มีประโยชน์อะนะครับนะแล้วอีกอย่างท่านจะ เห็นให้เห็นภาพว่าท่านไปยืนมอบน้ำให้ประชาชนอันนี้มันมันเป็นเรื่องแค่แค่เสี้ยวเดียวท่านต้องบริหาร วันนี้จะเห็นได้แล้วว่าท่านบริหารไม่ได้บริหารไม่เป็นนะครับซึ่งผมถือว่าแย่มากนะครับ นะอ่าแล้วก็วันนี้ก็มีแต่คนตายมากขึ้นนะกำลังพลก็ช่วยไม่ได้ นะครับอ่านะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เอ่อจะไปใช้อะไรมันมันไม่มีอะไรจะจะใช้ก็ได้ได้แต่รออะไรรอน้ำลด นะอ่าก็ทำเป็นรูทีนอย่าลืมนะครับว่า วันนี้ท่านประกาศภาวะฉุกเฉิน เฉพาะหาดใหญ่แล้วท่านอย่าลืมอ้าวแล้วคนโกลกคนสตูลคนยะลาทำยังไงนะครับผมก็งงกับแนวทางปฏิบัติของท่านนะแต่ผมก็ก็ไปช่วยได้ส่วนเดียวอะนะครับนะอ่าเนี่ยก็เอาสี่แสนขวดไปมอบให้แต่วันนี้พรุ่งนี้ผมก็จะลงไปแล้วไปมอบให้ตามบ้านนะผมก็จะไม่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 ไปฝากไว้ที่ หน่วยงานทั้งหมด ถึงให้เร็วที่สุดนะครับนะแต่ว่ามันก็ยากลำบากมากนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับถ้านายกมี authority อยู่แล้วนะครับนั่งอยู่ทำเนียบเนี่ยนะประกาศแบบนี้นะครับนะแล้วท่านก็ให้ ให้นายอำเภอทุกท้องถิ่นเลยนะครับนะไปประสานถึงบ้านเลยนะพอเขาลงไปเขาก็ชัวร์แล้วว่ามีที่พักอาหารกินฟรีนะครับนะเขาก็ระดมกำลังช่วยเต็มที่ รับรองได้ว่าถ้ามีเรือในน้ำนะอ่าสักพันลำนะอ่านะพันลำรถสักพันคันโดรนสักพันลำนะแล้วถามว่าวันนี้ท่านจะเอาคอปเตอร์ไปมอบข้าวผมว่าตลกนะมันต้องใช้โดรนเนี่ยอย่างเมื่อวานผมโทรหาอาจารย์พิสิทธิ์นะอาจารย์พิสิทธิ์ก็เป็น partner ผมเครือข่ายอาจารย์พิสิทธิ์ก็เป็นสมาคมโดรนนะอ่าเนี่ยก็ชวนลงไปด้วยกันวันพรุ่งนี้นะครับนะเพราะนั้นมันมันมันไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เศร้าใจแทนคนใต้จริงๆนะครับนะ